สู่คนสวยของเรากันบ้างนะคะ มาดามเนี่ยก็ไปเก็บตกนะคะ จากกองละครเรื่องสามสาวเจ้าเสน่ห์นะคะ ที่มีพี่หนุ่ม Sornram เนี่ยเป็นแขกรับเชิญค่ะ ไปดูกันสิคะว่าพี่หนุ่มเขาทำอะไรทำไมถึงมาดามเก็บมาเมาส์ได้
ได้เวลามา enjoy เมาท์มอยดารากับมาดามสุคนสวยกันแล้วนะคะ วันนี้มาดามชูเวฟไปตรวจตราความเรียบร้อยในกองถ่ายละครสามสาวเจ้าเสน่ห์ก็เลยได้เห็นความขยันขันแข็งของเหล่าดาราในกอง ที่พอว่างจากการถ่ายละครปุ๊บแต่ละคนก็ขยันท่องบทในฝันกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่ว่าจะเป็นนายหนุ่ม Sornram หรือจะเป็นคุณน้องโบวี่อัธมานางเอกของเรื่องที่เพิ่งดีด้าชี้นิ้วฟ้องว่าในหนุ่มแอบงีบได้แป๊บเดียวสุดท้ายก็โดนสอยร่วงแบบนี้ละค่ะ ไม่เว้นแม้แต่พิธีกรหน้าใหม่ใส่กิ๊กของมาดามหนุ่มกีกีรติที่สองกระใสจะได้รับคำแนะนำดีๆจากรุ่นพี่เลยขอตามไปเฝ้าพระอินทร์ทำสมาธิด้วยอีกรายค่ะ มาดามหยอกเล่นหรอกนะคะ เพราะพอถึงเวลาทำงานทุกคนก็ตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ พอถึงเวลาพักก็เลยชาร์จแบตกันเต็มเหนียวอย่างเงี้ยละค่ะ
แหมกองนี้เขาทำงานกันหนักนะคะ เป็นพักนี่หลับตลอดเวลา ยังไงก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับละครเรื่องสามสาวเจ้าเสน่ห์นะคะ ในตอนนี้ที่พี่หนุ่ม Sornram นะคะเป็นแขกรับเชิญเร็วๆนี้จะได้ชมกันแน่นอนทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ ส่วนตอนนี้ก็ชมได้นะคะ เพราะว่าหนุ่มเป